ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟังช่องรายการวัยรุ่นยุคใหม่หัวใจคิดบวก ในวันนี้จะได้นำเอาดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์ มานำเสนอให้กับคนเกิดวันจันทร์นั้นได้ ปรับตัวปรับใจปรับทิศปรับทางในชีวิตของตัวเอง เพราะว่าในทุกวันนี้ลำพังความรู้ความสามารถของเรามันไม่เพียงพอต่อการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จแล้ว บางทีก็ต้องอาศัยกำลังของเทพเทวดา โดยเฉพาะบรรดาสายมูทั้งหลาย ที่ไปบวงสรวงอธิษฐานจิตเพื่อให้ได้เพิ่มพลังฤทธิ์ทาง จิตใจของเรา เพราะคนเรานั้นเกิดต่างวันต่างเวลาต่างเดือนปีพศ ก็ย่อมจะมีกำลังวันที่แตกต่างกัน เมื่อกำลังวันแตกต่างกันแล้ว แต่ละท่านแต่ละคน ไป ทำให้เกิดเจ้ากรรมนายเวรใหม่ ไปสร้าง ความรู้สึก อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไปสร้างความรู้สึกไม่ชอบ หรือไปเบียดเบียนทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้อาจจะ นำพาให้เรานั้นเกิดทุกข์เกิดโทษเกิดภัย บางทีจะได้มันก็ไม่ได้ บางทีมัน ไม่น่าจะเสียมันก็เสีย ไม่น่าจะเกิดเหตุละมันก็เกิดขึ้น ฉะนั้น วันนี้ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์ ปกติคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีเกณฑ์ชะตา อย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นลักษณะของการที่จะไปคิดพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องนี้ไม่ค่อยจะได้ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะ แต่ว่ากลับเป็นที่พึ่งพาอาศัยของญาติพี่น้อง แต่ว่าสิ่งสำคัญ ญาติพี่น้องมันพึ่งไม่ได้หรอก แต่สิ่งสำคัญก็คือที่ได้พึ่งก็คือมีคนอื่นคอยอุปถัมภ์ที่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง เป็นคนที่รู้จักกัน ถูกชะตากัน ถูกตาถูกใจ จนนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง แล้วลักษณะคนเกิดวันจันทร์ที่เป็นโทษเป็นภัยก็คือเป็นคนพูดจาโอหัง ไม่เกรงกลัวใคร และที่สำคัญลึกๆนั้นก็จะเป็นจองหองอยู่ในใจลึกๆนะ แต่ด้วยความที่เป็นคนเก่งโอหังไม่กลัวใครนี่แหละ คือเป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม มีเรียกว่ามีแสงสว่างในตัวเอง คือเรียกว่าเป็นคนเก่งเถอะ แต่ว่าเป็นคนเก่ง ความเก่งนี้จึงทำให้กลายเป็นคนจองหอง แต่ว่าจะมีจิตใจรอบคอบ คำพูดคำจานั้นเป็นหลักเป็นฐาน และที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะอุปถัมภ์ตอนต้นของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะลำบาก แต่จะมาสบายเอาตอนปลาย ถ้ายังไม่สบายวันนี้เดี๋ยววันหน้าก็สบายแล้วนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ แล้วที่สำคัญรูปลักษณะของคนที่เกิดวันจันทร์นี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ ผู้คนพบเห็นก็มักจะเกิดเมตตาเกื้อหนุนเกื้อกูล ตอนอายุสิบห้าใจร้อนหลายเรื่อง แต่พออายุยี่สิบสามจะประสบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อายุเข้าเลขสามจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในเรื่องของการตัดสินใจ ให้รอบคอบ อายุพ้นห้าสิบปีของคนเกิดวันจันทร์จะมีความสุขจนสิ้นอายุไข ทีนี้มาถึงเทพบัญญัติสำหรับคนเกิดวันจันทร์ สิทธิการิยะท่านว่าผู้ใดที่เกิดวันจันทร์ คนคนนั้นตกอยู่ในที่พยัคฆนามธาตุไม้ พยัคฆนามก็คือเป็นที่สถิตสถานอยู่ตามแนวป่า เป็นคนที่มีความมานะพยายาม มีวาจาที่เฉียบคม ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ผู้คนทั้งหลายไม่ชอบ มีนิสัยโกรธง่ายหายเร็ว และที่สำคัญเป็นคนมีเพื่อนฝูงมาก ตอนอายุสิบห้าก็จะได้รับความเดือดร้อน เพราะเพื่อนที่รู้จักกันที่ด้อยฐานะกว่าชักจูงไป คนวันจันทร์นี้เป็นคนที่หาเงินคล่องแต่เก็บเงินไว้ไม่ค่อยอยู่ แต่พออายุ ยี่สิบสาม ปีจะได้ลาภผลที่ดี ครั้นเกินอายุ สามสิบ ปีไปแล้วจะมีเหตุไม่ค่อยดีนัก มีเคราะห์ต้องระแวดระวังนิดนึง และเมื่ออายุ ห้าสิบ ปีขึ้นชีวิตก็จะสุขสบายสมบูรณ์พูนสุข เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์จะมีลักษณะที่จะต้องคบคนที่มีฐานะสูงกว่า มีความรู้สูงกว่า มีฐานะความเป็นอยู่ที่สูงกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคนเกิดวันจันทร์ไปคบคนที่มีฐานะน้อยกว่า จะนำพาให้เกิดโทษภัยเกิดขึ้น อันนี้ว่าตามดวง ภูมิพยากรณ์ของคนเกิดวันจันทร์ ภูมิพยากรณ์นั้นก็เป็นหลักเกณฑ์อันหนึ่งสำหรับพยากรณ์ชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์ โดยธรรมชาติแล้ว ชีวิตคนเราแต่ละคนจำเป็นจะต้องประกอบด้วยสิ่งที่อยู่รายรอบเรา แปดประการ คนที่อยู่รายรอบเรา คนที่หนึ่งก็คือบุตรภรรยาสามีญาติพี่น้อง เพื่อนเพื่อนผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ผู้ที่ต้องให้การอุประอุปการะ เหล่านี้เรียกว่าบริวาร สอง ความเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตจะก้าวหน้าหรือล้าหลัง จะดีหรือร้าย เหล่านี้เรียกว่าอายุ อำนาจวาสนาเกียรติยศชื่อเสียงความก้าวหน้าเรียกว่าเดช การได้ทรัพย์สินเงินทองมรดกโชคลาภบารมีความร่มเย็นเป็นสุขก็เรียกว่าสีของชีวิต สีสอสาลา รอเรือสระอี สีมงคลเรานี่แหละ พ่อแม่ฐานะที่เป็นปึกแผ่นมั่นคง สินทรัพย์ดั้งเดิมที่ตกทอดจากบรรพบุรุษความเป็นอยู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยการเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆเรียกว่ามูละ ความขยันหมั่นเพียรการทำงานการเล่าเรียนผลประสบความสำเร็จเรียกว่าอุตสาหะ การมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ให้ความคุ้มครอง เป็นที่พึ่งเจ้านายผู้บังคับบัญชาเรียกว่ามนตรี ส่วนศัตรูคู่อาฆาตคู่พยาบาทความยากลำบากโทษภัยต่างๆเรียกว่าการกินี ทั้งแปดประการนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำในตัวเราทุกๆคน ความเป็นไปของคนเราในแต่ละคนก็เกิดจากอิทธิพลของดวงดาวทั้งแปด การคำนวณหาภูมิพยากรณ์ของแต่ละบุคคลชะตาชีวิตมีดวงดาวเป็นอย่างไร เข้าครองในตำแหน่งบริวารเดช อายุสีมูลอุตสาหมนตรีการกินี อิทธิพลของดวงดาวเหล่านี้ก็ย่อมจะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิต ทีนี้ดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับคนเกิดวันจันทร์ เพื่อที่จะให้กำหนดในการขับเคลื่อนชีวิตของเราสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ดวงจันทร์เป็นบริวาร รับราชการจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานสูง ทำการค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวจะร่ำรวย ดาวอังคารเป็นอายุ ทำให้เป็นคนขี้โรค มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนอยู่เสมอ มีดาวพุธเป็นเดช เป็นคนที่มีอำนาจประหนึ่งพญาคชสาร เป็นที่ยำเกรงแก่คนทั้งหลาย ดาวเสาร์เป็นสี เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีลูกน้องบริวาร ซึ่งทำให้สิ้นเปลืองเงินทอง ดาวพฤหัสเป็นมูละ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ทำให้คนทั้งหลายชื่นชมรักใคร่ ดาวราหูเป็นอุสาหะ เป็นคนที่มีความรู้ แต่ถ้าจะทำอะไรก็จะสามารถทำได้นาน มีจิตใจหนักแน่น สำหรับคนเกิดวันจันทร์ ดาวศุกร์เป็นมนตรี เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมบริวารลูกเมีย มักได้คู่ครองเป็นคนดี ดาวอาทิตย์เป็นกาลกินี ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ เพราะจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ ดังนั้น อายุมักจะไม่ยืนเท่าที่ควร แต่ว่าสำหรับคนเกิดวันจันทร์ เมื่อได้ยินแล้วก็อย่าได้ตกใจ เป็นโชคชะตาพยากรณ์ทั้งแปดดวง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงอังคาร พุธ เสาร์ พฤหัส ราหู และศุกร์ ทีนี้คนเกิดวันจันทร์ พระประจำวันเกิดเนี่ย ของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็คือปางห้ามญาติ หรือพระพุทธรูปปางประทานอภัย หรือปางห้ามสมุทร เพราะเนื่องเกี่ยวกับญาติ มักจะมีปัญหากับเครือญาติอยู่เสมอๆ ด้วยความที่ญาติทั้งหลายเนี่ยมาพึ่งพาอาศัยเรา และเราก็พึ่งพาอาศัยญาติไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ต้องทำใจในเรื่องนี้ ขยันสวดมนต์ไว้เยอะๆ มนต์สำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็ได้แก่บท ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณาสสัทโทปาปะกะโห ทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ สักหนึ่งจบหรือสิบห้าจบก็ได้ ส่วนคาถาบูชาเทวดาประจำวันจันทร์ อิติปิโสภควา พระจันทร์จะมัสสมิงจะ พุทธคุณังจะ ธัมมคุณังจะ สังฆคุณังจะ สัพพะทุกขัง สัพพะพะยัง สัพพะโลคัง วิวันชัยเย สัพพะพาลังภวันตุเม คาถาบทนี้ใช้สวดบูชาเทวดาวันจันทร์เพื่อดับทุกข์ทั้งปวง ตลอดจนระงับโรคภัย ให้อันตรธานหายไป นี่ก็เป็นดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์ ไม่ว่าเราจะเกิดวันไหนหรืออย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำคำพูดความคิดทัศนคติของเรา คุณงามความดีเท่านั้นแหละที่จะเป็นเครื่องประคับประคองชีวิตของเราให้ประสบผลสำเร็จอยู่รอดปลอดภัย ก็เนื่องด้วยจากการกระทำคำพูดและคุณงามความดีของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ประคับประคองสำหรับทุกคนที่เกิดวันไหนก็ตามนั่นก็คือคุณงามความดีขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เพียรพยายามสร้างคุณงามความดี เสริมเพิ่มเติมบุญเยอะๆก็จะได้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านเทอญเจริญพร